ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่า Creative เนี่ยส่งตัวนี้มาให้ลองใช้นะครับ แต่ว่าไม่ได้สปอนเซอร์นะ แล้วก็เมื่อลุงแมวได้รู้ราคาของหูฟังตัวนี้นะครับ ซึ่งถูกวางตำแหน่งไว้เป็นหูฟังแบบเริ่มต้นนะ เริ่มต้นมากๆเลยนะครับ แต่ว่าได้หูฟังขนาดนี้แล้วก็คุณภาพเสียงขนาดนี้ อันนี้ขออวยยศให้ด้วยความจริงใจนะครับว่านี่คือหนึ่งในหูฟังที่เสียงดีมากๆนะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวราคานะครับผมเด็ดเด็ดนะเชียร์อยู่นะครับ หูฟังรุ่นนี้คือ Zen Hyrbid Gen 2 นะครับ มันดียังไงนะ สิ่งที่อยากจะพูดถึงอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของเสียงนะครับ ยังไม่คุยอย่างอื่น เอาเสียงก่อนเลยนะ ก็เสียงเนี่ยมันดีมาก <laughs> มันดีมาก คือคำว่าดีของลุงแมวคือเหมือนที่ลุงแมวจะชอบพูดเนาะว่า ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นหูฟังของ Creative อะ character เขาจะแบบว่าเสียงคมชัดใช่ไหม แต่ว่าในบางครั้งสำหรับลุงแมวเนี่ยลุงแมวก็จะรู้สึกว่ามันแหลมจัดไปหน่อยอย่างเงี้ยนะในบางย่านนะครับ แต่ว่าตัวนี้ทั้งที่เป็นหูฟังรุ่นเริ่มต้นนะ แต่ลุงแมวรู้สึกว่าหูเสียงดีดีคุณภาพเสียงดีเลยนะครับ คือ กลางก็โอเคนะ แหลมก็โอเคมีความชัดเจนดีมากพอนะครับ แต่ว่าไม่แสบแก้วหูสบายฟังสบายมากนะ อันนี้คือสิ่งที่ประทับใจนะครับ และอย่างที่สองคือโฟกัสชัดมากนะ ฟังเพลงเนี่ยนักร้องอยู่ตรงนี้นะครับ มีเครื่องดนตรีต่างๆ เสียงเปียโนลอยอยู่แถวนี้นะ มีเสียง กลองอยู่แถวนี้ มีแบบเสียงแถวๆนี้ออกไปนิดนึง เป็นรายละเอียดเสียงร้องคอรัสอะไรอย่างเงี้ย คือมันให้มิติเสียงนะทั้งตัวตำแหน่งนะครับเนี่ยโฟกัสต่างๆได้ดีนะ มันนิ่งนะครับเนี่ยแต่ละจุดอยู่แล้วก็มีช่องไฟไม่เบียดกัน แล้วมีความเป็นสามมิติประมาณด้วยนะลุงแมวฟังเพลงอ่ะได้ยินเสียงเปียโนเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวสักพักมีเสียงแซกโซโฟนอยู่ข้างหลังเนี่ยโอ้โหมันถือว่าดีมากนะสำหรับหูฟังราคานี้นี่ถือว่า ตื่นตะลึงนะครับน่าประทับใจนะ อยากจะบอกว่ามันเป็นหูฟังที่ทำให้ลุงแมวฟังเพลงแล้วแบบมันอิ่มเอมากเลยอะลุงแมวลอง test อย่างเช่นStarboy เนาะI Feel It Coming นะครับของThe Weeknd ใช่ไหมฟังLana Del Rey นะครับ Young and Beautiful นะฟังเพลงไทยก็ฟังพลูอุ้ยดีคือ ฟังแล้วแบบฟินแบบ มันได้นะเอาไปเล่นเกมนิดนึงนะแล้วก็ดูหนังนิดนึงนะครับความเป็นสามมิติเนี่ยค่อนข้างสูงมากเลยนะ soundstage ออกไปประมาณเนี้ยนะคือกว้างประมาณนึงไม่ได้กว้างมากนะแต่ก็หลุดออกจากตัวหูฟังอะครับไปอย่างเงี้ยประมาณแถวนี้เนาะแล้วก็มันเหมือนกับว่าพอเราเอาไปเล่นเกมอะมันจะมีโอบๆอยู่นิดนึงนะถือว่าใช้ได้นะครับแล้วก็ความเด็ดอีกอันหนึ่งก็คือว่าหลายๆคนบอกว่าพอมันเป็นบลูทูธเนี่ยก็อาจจะกลัวมันจะ lag ไหมถ้าเอาไปเล่นเกมหรือว่าต้องการที่มันแบบตอบสนองแบบไม่ lag เลยนะรุ่นเนี้ยนะครับ ตัว Zen Hyrbid Gen 2 เนี่ยมี USB Audio ด้วยนะ คือท่านผู้ชมเอา USB เสียบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกับตัว PC ก็ได้นะ หรือว่าจะเอาเสียบกับตัวโทรศัพท์มือถือก็ได้นะครับ คือถ้ามันมีพอร์ตตัวUSB Audio นะ มีพอร์ต Audio ผ่าน USB ได้เนี่ยก็สามารถเสียบได้แล้วก็แน่นอนถ้าอย่างนั้นก็ไม่ lag นะเอาเสียบกับตัว PlayStation ก็ได้ แต่ว่าก็ต้องไปหาสายยาวๆมาเสียบนะ หรือว่า ROG Ally อย่างเงี้ยก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นตัว Nintendo Switch ก็ได้ อันนี้คือพูดว่าถ้าไม่อยากแบบ สูญเสียการเชื่อมต่อเลยนะ คือหมายถึงว่าเหมือนสมัยก่อนเราใช้แบบมีสายอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็ใช้ได้แต่ว่าพอร์ตเป็น USB-C พูดอย่างนี้ก็ได้นะ เป็น USB Audio ครับ เพราะนั้นก็ไม่ต้องกลัวมันจะแบบ lag อะไรถ้าเกิดซีเรียสเรื่องการ lag มากนะ แต่ว่าตัวเนี้ยเขาก็มีบลูทูธนะครับ 5.4 มาให้การเชื่อมต่อ ซึ่งจริงๆ ในระดับการเชื่อมต่อแบบนี้โดยทฤษฎีเนี่ย มันแทบจะไม่ lag อยู่แล้วนะ ลุงแมวก็ลองเอาดูหนังดู YouTube นะครับ ก็ ในภาพรวมไม่รู้สึกว่า lag นะ คือนั่งดูแต่ว่าอันนี้ไม่รู้มันแล้วแต่คนแบบจะรู้สึกแค่ไหนนะ แต่ว่าถ้าผ่านบลูทูธเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่า lag อะไรนะครับผมเป็นหูฟังน้ำหนักเบานะ200กว่ากรัมนะครับ น้ำหนักเบามากๆเนาะแล้วก็ทำให้พกพาได้เพราะว่าพับอย่างนี้ได้นะแล้วก็จริงๆมันอย่างนี้ได้ด้วยนี่ แล้วก็ตามสไตล์ครีเอทีฟเนอะงานประกอบเนี้ยบสุดขีดอยู่แล้วนะครับ นี่ น่าประทับใจเห็นไหมแล้วก็จะมีโลโก้ตัวใหม่นะครับ SX5 Ready นะนี่แบบนี้เนาะแล้วก็ข้างในก็จะมี ซ้ายขวานะครับ ดูง่ายนะดูง่ายว่าอะไรอยู่ตรงไหนแล้วก็ ตัวเนี่ยตัวฟองน้ำนะครับ ก็หุ้มด้วยหนังแล้วก็ดูหรูหราดูพรีเมียมนะครับ นี่แบบนี้ แต่ก็อาจจะมีแบบร้อนๆนิดนึงนะถ้าเกิดใส่ที่ไม่ได้เป็นห้องแอร์นะอาจจะเหนียวๆนิดนึงนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะ น้ำหนักเบานะครับ ใส่ก็โอเคนะ ไม่บีบหูนะครับ ก็อาจจะไม่เรียกว่าสบายเหมือนไม่ใส่อะไรเลย ก็ไม่ขนาดนั้น แต่ถือว่าดีมากดีมากนะ แล้วก็ ถ้าเกิดเวลาเราใส่แบบเนี้ยนะ พอร์ตทั้งหมดนะครับ ตัวควบคุมต่างๆแล้วอยู่ด้านหลังหูเรานะครับ เนี่ย อย่างนี้เนาะนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ด้านหลังแล้วก็เอามือเอื้อมไป ซึ่งไม่ได้มีอะไรเยอะนะ ก็คือมี เร่งนะครับ มีลดนี่ไม่กี่ปุ่มนะ แล้วก็มีตัวเปิดปิดนะ ซึ่งอันเนี้ยก็อยู่ มาคั่นตรงกลางเราจะได้รู้ว่านี่คือเปิดปิดใช่ไหมรับสายอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเปิดพวก ANC นะครับ ก็จะมีตัว ambient control เนี่ยการเวลาเราฟังแล้วเราจะ ควบคุมสภาพแวดล้อมเนี่ยมี 2 แบบนะครับ คือปิดนะ ปิดก็คือตรงนี้ก็จะไม่เขาก็จะไม่ทำการกั้นเสียงหรือดูดเสียงเนาะก็จะเป็นเหมือนกับอย่างเงี้ย ก็เอาหูฟังครอบไปเฉยจริงๆมันก็ปิดเสียงรบกวนประมาณนึงอยู่แล้วนะด้วยการออกแบบนะครับ แต่ว่า ถ้าเกิดสมมติเปิด ANC ก็คือจะมีคล้ายๆกับเป็นคลื่นเสียงออกมาตัดเสียงรบกวนภายนอกอีกนะครับ ก็เงียบเงียบมากนะ เงียบพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครรู้สึกอึดอัดนะก็กด มันก็จะมีคล้ายๆกับโหมดที่ดูดเสียงเข้ามาเป็น ambient mode นะครับ ก็ดึงเสียงรอบๆเข้ามาก็จะรู้สึกสบายขึ้นใส่แล้วไม่อึดอัดเหมือนกับไม่ใส่อะไร อันนี้ ก็ถือว่าได้อยู่นะ การเชื่อมต่ออย่างที่บอกไปแล้วว่าเป็นบลูทูธ 5.4 นะครับ กับตัวUSB-C เนาะทั้งชาร์จ แล้วก็ทั้งเป็นตัวพอร์ตเชื่อมเสียงได้ด้วยนะครับ เป็น USB Audio ในแพ็คเนี่ยมีทั้งตัว USB มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวกระเป๋ามาให้ด้วยนะ แต่ว่าอย่างที่ลุงแมวบอกว่าถ้าอยากจะเอามาใช้แบบจริงจังในเชิง USB-C ก็ไปหาซื้อตรงนี้มีขายเยอะแยะนะครับ ก็สายยาวๆขึ้นเนอะเป็นแบตเตอรี่นะที่ชาร์จเนี่ยนะครับ ก็จะได้ถึง 70 ชั่วโมงเลย แต่ว่าต้องปิดตัวANC นะครับ ปิดตัวตัดเสียงรบกวนนะ ก็ได้ถึง 70 ชั่วโมง ซึ่งเหลือๆตั้งแต่ลุงแมว test มาเนี่ย ประมาณเดือน <laughs> เป็นเดือนแล้ว ก็ยังไม่ได้ชาร์จแบบจริงจังนะอาจจะเอาเสียบบ้างบางครั้งนะครับน่าชาร์จสักครั้งหรือ 2 ครั้งเท่านั้นเอง คือเรื่องชาร์จเนี่ยหายห่วงลืมไปได้เลยนะ แล้วก็มันเอาไว้ใส่กระเป๋าอะไรง่ายนะครับ ก็ทำให้พกอย่างเช่นลุงแมวเอารถไปซ่อมเหมือนกันนะก็พกไปเล่นด้วยนะครับ พกเอาไปดูหนัง พกฟังพอดแคสต์ได้หมดนะ สิ่งที่โดดเด่นที่สุดเนี่ยลุงแมวคิดว่าเป็นฟังเพลง ดูหนังก็โอเคนะ ก็ได้อยู่นะครับ แต่ว่ามันก็จะมี character เป็นข้อสังเกตแล้วกันเนาะก็คือตัวเบสเนาะเนื่องจากตรงเนี้ย driver เป็น 40มิลลิเมตรแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้ driver ไซส์นี้กันเยอะนะ เป็น driver สมัยนิยมนะครับ อาจจะรู้สึกว่ามัน เบสอะมันมานะเบสมานะครับ แต่ว่ามันอาจจะมีความอื้ออึงเล็กน้อย รู้สึกได้ว่าบางทีก็เอาไม่อยู่ในบางขณะนะครับ ถ้าเกิดเราฟังเพลงแต่ว่า ตัวเนี้ยก็สามารถใช้ EQ ช่วยได้นะ ทั้ง EQ ของตัว Spotify เองนะครับ หรือว่าแอปฟังเพลงเองก็มี EQ ช่วยลดตัวเบสลงนะ หรือว่า จะใช้แอปนะครับของ Creative ซึ่งเขามีในมือถือให้ด้วยก็ได้นะ ก็สามารถที่จะ ปรับตัวเบสลงได้เหมือนกันนะครับ จะมีตัว EQ สำเร็จรูปมาให้เลยนะ จริงๆ ตัวเนี้ยเขาเขียนว่าเป็น SX5 Ready นะครับคำว่า SX5 Ready เนี่ยก็คือสามารถใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเหมือนกับเป็นชิปประมวลผล SX5 นะแล้วก็เชื่อมต่อกับตัวหูฟังตัวนี้เป็นคล้ายๆกับใช้มือถือเป็น player นะที่มีชิปประมวลผลอยู่ แต่ว่า จะใช้ SX5 Ready เนี่ยจะต้องเป็นไฟล์เสียงที่อยู่ในเครื่องนะครับ ใช้กับ Spotify ใช้กับ YouTube อะไรพวกนี้ไม่ได้นะ คือต้องเป็น local file นะครับผม ซึ่งอันนี้ลุงแมวก็เลยไม่ได้ลองคุยโทรศัพท์ได้ด้วยนะครับ เนี่ยก็ใส่หูฟังอยู่อาจจะออกกำลังกายหรือว่านั่งเล่นเกมนะ สามารถต่อได้ 2 เครื่องพร้อมกันนะครับ ต่อมือถือไว้แล้วก็ต่อกับคอมพิวเตอร์อย่างนี้ก็ได้นะ อาจจะนั่งทำงานเล่นเกมฟังคอมพิวเตอร์อยู่ใช่ไหม แล้วก็ถ้าเกิดโทรศัพท์สายเข้ามาก็สามารถรับได้ไม่ต้องแบบดึงเข้าดึงออกนะครับผม ก็เสียงก็จะประมาณนี้ลองฟังดู
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุนี่หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ครับ คุณยุนี่ได้ยินเสียงของผมหรือเปล่าครับ
ได้ยินค่ะ
เสียงผมเป็นยังไงบ้างครับ ชัดเจนไหมครับ
มันก้องก้องอ่ะ
เสียงก้องก้องเหรออ๋อ
ใช่
อ๋อเสียงก็คนที่ได้ยินก็จะเป็นเสียงประมาณนี้นะครับผมเวลาคุยกันแล้วก็ ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงก็นี่แหละคุณภาพเสียงก็จะประมาณนี้นะครับนี่ลอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 <coughs> กินข้าวหรือยังจ๊ะกินข้าวหรือยังวันนี้กินข้าวหรือยังจ๊ะแต่ว่าสำหรับลุงแมวเองก็ได้ยินเสียงคุณยุนนี่ชัดเจนดีนะครับ จริงๆในภาพรวมเนี่ยด้วยราคาเท่านี้นะที่เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับ ได้คุณภาพเสียงขนาดนี้ที่ลุงแมวบอกว่าเบสอาจจะอื้ออึงแล้วต้องปรับ EQ ช่วยอันนี้เป็นเรื่องปกติมากนะของหูฟังราคาเท่านี้นะครับ แต่ว่าในภาพรวมนี้ ถือว่าเป็นหูฟังที่น่าประทับใจเลยนะ คือ ยังคิดด้วยโอ้โหเดี๋ยวนี้ราคาเท่านี้มันสามารถทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ ขออวยยศอันนี้ถือว่าแบบเป็นหูฟังที่ใช้ได้นะครับ ใช้ได้นะ ใครที่ตามหาหูฟังราคาประหยัดเนอะแล้วก็อาจจะเน้นฟังเพลง ฟังพอดแคสต์ ดู YouTube ดูหนังบนมือถือบนแท็บเล็ตอะไรเป็นหลักเนอะแล้วก็จะเอามาเล่นเกมบ้าง ดูหนังแบบจริงจังบ้างนะครับ ก็ตัวเนี้ยได้ แต่ว่าถ้าให้ rate ลงมาเนี่ยก็อาจจะเน้นไปที่ ฟังเพลงก่อนนะ ใครสนใจไปส่องกันได้นะ เขาเปิดขายแล้วนะครับผมใส่ทั้งตัว ถุงนะครับ ถุงช้อปปิ้ง แล้วก็ใส่ลิงก์ไว้ในวิดีโอแล้วด้วย ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกยังไงก็แบ่งปันกันมาได้เหมือนกันเนอะมาขอลาไปแล้วนะ เจอกันใหม่ถัดไปนะครับ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม